วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาถึงที่เลยนะครับสำนักป่าธรรมญาณมุนีนะครับของหลวงพ่อสมพรนะครับ พาเพื่อนๆมา ชมวัตถุมงคลคือเหล็กไหลนะครับ แล้วก็จะพาเที่ยวชม พิพิธภัณฑ์เหล็กไหลด้วยนะครับ อยู่ตำบลโพรงมะเดื่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาถึงที่เลยนะครับติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการนะครับวันนี้การเดินทางของผมเดินทางจากจังหวัดนครปฐมนะครับ จะไป ตำบลโพรงมะเดื่อนะครับอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนะครับนี่ครับ ค่ารถจากนครปฐมก็12 บาทนะครับเพื่อนๆเราจะเดินทางไปด้วยกันนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็กำลังรอรถไฟอยู่นะครับ รถไฟมาแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นรถไปด้วยกันนะครับ นั่งจาก ตัวจังหวัดนครปฐมนะครับก็จะไปลงตำบล โพรงมะเดื่อนะครับ นี่ครับเพื่อนๆบรรยากาศบนรถไฟนะครับ วันไหนเพื่อนๆว่างก็มานั่งเที่ยวได้นะครับเพื่อนๆวันหยุด เพราะว่ารถไฟจะราคาไม่แพงนะครับ เดินทางไปด้วยกันนะครับ ในที่สุดก็มาถึงแล้วครับโพรงมะเดื่อนะครับตำบลโพรงมะเดื่อ เป็นครั้งแรกนะครับที่มานะครับ เดี๋ยวจะไปต่อรถอีกนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเพื่อนๆเข้ามาถึงวัดแล้วครับ คงยังไม่ใช่วัดนะครับก็เป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับสำนักป่าธรรมญาณมุนีนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ก็ จะเป็นเหมือนคล้ายๆวัดป่านะครับ ดูเงียบสงบดีครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมวัตถุมงคล เหล็กไหลนะครับจะ มีราคาประมาณไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาก็แนะนำให้มารถส่วนตัวนะครับจะสะดวกกว่า เพราะวัดก็อยู่ในลึกนะครับไม่มีรถผ่านนะครับ ถ้าใครมีรถส่วนตัวจะสะดวกกว่านะครับถ้ามาเหมาแถวนี้ก็ได้เหมือนกันแต่ รถจะหายากหน่อยนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะออกแนววัดป่าสำนักสงฆ์พูดง่ายๆยังไม่ได้เป็นวัดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวัตถุมงคล จะ ราคาแพงหรือเปล่า นี่ครับบริเวณ นี่ครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลนะครับแล้วก็จะมี วัตถุมงคลอยู่ในนั้นนะครับนี่ครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม นี่ ก็จะมีป้ายติด เขากำลังจะสร้างหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับหลวงพ่อใหญ่สมพรนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน แร่ต่างๆนะครับที่เขาเรียกว่าเหล็กไหล เดี๋ยวจะพาเข้าชมนะครับ พิพิธภัณฑ์เหล็กไหลนะครับ ก่อนจะเข้าก็วัดอุณหภูมินะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับนี่ วัตถุมงคลน่าจะอยู่ด้านในนะแต่ตรงนี้เขาก็จะ จัดแสดง เหล็กไหลต่างๆนะครับก็มีชื่ออยู่นะครับเนี่ย เหล็กไหลท้องปลาไหล นี่มีชื่อเพื่อนๆสวยงามแปลกตานะครับ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ นี่ครับเพื่อนๆเขาก็จะ จัดแสดงให้ชมนะครับ เพื่อนๆก็มาได้นะครับชมฟรีนะครับนี่ผมจะพามาชมวัตถุมงคลที่เขาทำจากเหล็กไหลนะครับของสำนักนี้นะครับ ว่าจะราคาประมาณไหนนะครับ นี่องค์ละ600นะครับนี่องค์ละ600ก็เป็นเหล็กไหล นี่องค์ละ800นะครับ องค์ละ500นะครับ เหล็กไหลแก้ว 1,100 นะครับเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับให้เพื่อนๆพิจารณา ผมก็มาถ่ายทอดให้ดูนะครับ ผมก็ไม่สามารถรู้เหมือนกันว่าเหล็กไหลจริงหรือเหล็กไหลอะไรครับนี่ครับ พระร่วงส่งพระร่วงก็มีเมื่อกี้ นี้400ครับ400มี400มี200อันนี้300เพื่อนๆนี่300เขาก็จะแกะเป็น วัตถุมงคลนะครับ 2,000 ก็มีนะครับเพื่อนๆนี่ตรงนี้ ศิลาบาดาล200นะครับ นี่ก็200สีขาวๆนี่ แพงก็มีเพื่อนๆ 1,500 อย่างนี้ นี่ 10,000 นี่ 10,000 ครับราคา 10,000 นะครับตรงนี้ นี่ 8,000 ก็มีเพื่อนๆ นี่ 50,000 ครับเพื่อนๆเนี่ยอันนี้ 50,000 50,000 ราคาสูงเหมือนกันนะครับ นี้ 20,000 เพื่อนๆ 20,000 นะ นี่เขาก็จะบอกชื่อไว้อยู่ เป็นพระกริ่ง ชัยวัฒน์ 100,000 บาทเพื่อนๆ 100,000 บาท ว้าว 100,000 เลยนะตรงนี้ โอ้ 100,000 นี้ 8,000 8,000 1,000 ก็มี นี้ 3,000 นี้ 2,000 ราคาก็ไม่เหมือนกันนะครับนี้ 2,000 199อ๋อนี้199เมื่อกี้มองผิดหรือเปล่า200หรือเปล่า นี่299ลูกอมเหล็กไหลครับบอก นี่ราคาก็ประมาณนี้ครับ 1,100 ก็มี 1,000 นี่ นี่ตรงนี้ก็ 1,100 1,300 ประมาณนี้ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี้ 10,000 เฮ้ยแสน 100,000 ไม่ใช่ 10,000 อุ้ย 100,000 เลย โอ้ตรงนี้ราคาสูงมากเลย หลักแสนนะครับหลักแสน เนี่ย หมื่นก็มีเล็กๆ แต่ถ้าใหญ่หน่อยก็หลักแสนนะครับเพื่อนๆ ใครศรัทธาเช่าบูชาก็ไม่ว่ากันนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่เขาแกะเป็นรูปพระก็สวยอยู่นะ นี่ 30,000หรือเปล่า นี่ 30,000เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับตรงนี้นะครับ นี่ ราคาอย่างน้อยๆก็ 8,000 ขึ้นนะครับ อยู่ที่ศรัทธาและความเชื่อของแต่ละคนนะครับไม่ว่ากันนะครับ นี่อันนี้ 9,000 เป็นล็อกเก็ต นี่ 3,300 ก็มีนะครับ ราคา 5,000 ก็มี มีทั้งถูกทั้งแพงนั่นแหละครับมีทั้งถูกทั้งแพง นี่ แกะเป็นรูปหลวงปู่ทวดก็สวยอยู่นะ 1,000 นะครับสวยอยู่นะ 1,000 2,500 อย่างเงี้ย 2,300 อย่างเงี้ยหนุมาน 2,300 มีราคา แต่ละอันก็แตกต่างกันไปนะครับ นี่ก็มี 1,000 3,500 เป็นอย่างนี้ 5,500 อยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ มาตรงนี้นะครับ นี้100นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงธรรมดาไม่ใช่เหล็กไหลนะ300นี่พวกนี้ นี่แต่เล็กๆนี่ ก็200นะครับ น่าจะเป็นเหล็กไหลแบบเล็กๆชิ้นเล็กๆก็เข้ากรอบไว้นะครับนี่200 บาทเพื่อนๆก็มี500ขนาดชิ้นเล็กๆนะเนี่ยชิ้นนิดหนึ่งแต่เขาเข้ากรอบไว้สวยงามนะครับ ก็มีตั้งแต่500 200นะครับ แต่พระที่เป็นพระผงธรรมดามั้งเนี่ย100 เดียว แต่อันไหนเป็นเหมือนแร่เหล็กไหลเขาก็จะเพิ่มราคานะครับนี่900นะครับเพื่อนๆ นี่ พวกนี้ก็500ถ้าเป็นเนื้อธรรมดานี่ เป็นท้าวเวสสุวรรณเป็นเนื้อโลหะธรรมดานี่ ก็จะราคาไม่ได้สูง แต่อันไหนเป็นแร่เหล็กไหลนี่โอ้โห ราคาค่อนข้างสูงนะครับ นี่500ก็มีครับ500 บาทนะครับ นี้1,500นะครับเพื่อนๆนี่มีหลายแบบมากนะครับ เป็นวัตถุมงคลเกี่ยวกับเหล็กไหลนะครับนะแบบตั้งหน้ารถก็มีนะครับ เป็นเหล็กไหลชนิดต่างๆแหละ นี่ ยาจินดา900 500เยอะมากนะครับเพื่อนๆเยอะมากนะครับสำหรับวัตถุมงคลที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาเดินชม พิพิธภัณฑ์ เหล็กไหลนะครับนี่ก็จะจัดแสดงให้เราชมนะครับ เพื่อนๆก็มาได้นะครับมาชมฟรีนะครับ เราจะทำบุญเท่าไหร่ก็ได้หยอดตู้นะครับแต่เราเดินชมฟรีได้นะครับนี่ แล้วก็เราสนใจเช่าวัตถุมงคลก็จะอยู่ด้านข้างในนะครับ ตรงนี้เขาก็จะจัดแสดง แร่เหล็กไหลต่างๆนะครับนี่ว่าเป็น รูปไม้เท้ามั่งรูป เกจิอาจารย์มั่งเขาก็จะมาหล่อมาหลอมทำขึ้นมานะครับนะ ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นหลวงปู่ทวดก็มีนี่ สวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็แปลกดีนะครับผม นี่ก็จะเป็น แร่เหล็กไหลต่างๆจัดแสดงอย่างนี้แหละครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะ เราก็ไม่สามารถ จะบอกได้นะครับเพียงแต่ว่ามาถ่ายทอดให้เพื่อนๆดูเพราะผมก็ไม่สามารถที่จะยืนยันได้ว่ามันคือเหล็กไหลหรืออะไรครับ ก็อาจจะเป็นแร่ชนิดหนึ่งนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นของที่หาชมยากนะครับนี่เขาก็จะเขียนบอกนะครับเพื่อนๆชื่อ เขาเขียนบอกทุกอย่างนะ นี่ แปลกดีเหมือนกันนะครับ นี่เป็นแบบสีก็มีนะเพื่อนๆนี่เป็นสีเป็น สีสันต่างๆนะครับ นี่ เป็นเหมือนคล้ายหิน คล้ายพลอยก็มีครับ เป็นเงาเป็นแสงมีหมดทุกอย่างเลยผมว่ารวมอยู่ที่นี่นะฮะนี่เขาก็จะบอกชื่ออยู่นะเพื่อนๆนี่ เหล็กไหลสุริยันราชาเหล็กไหลทอง ปลาไหล นี่เขาก็จะเขียนชื่อบอกเรา สวยมากนะครับ นี่ จัดแสดงให้เราชมก็เข้ามาชมกันได้นะครับ เกล็ดพญานาคก็มีนะครับเกล็ดพญานาค นี่สวยงามครับ สวยงามแล้วก็แปลกดีนะครับ นี่สวยมากเลยครับ เหล็กไหลแก้วนะครับ เขียนไว้ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามมารับชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้หวังว่าถูกใจเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ